สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการตัดผ้าถุงตัวนี้นะคะ เป็นการตัดผ้าถุงแบบป้ายเปิดค่ะ วิธีการตัดอ้อยมีสอนละเอียดเลยนะคะ ก็คือเนี่ยป้ายเปิดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือชิ้นในเขาจะเป็นแบบนี้ ค่ะ เขาก็จะป้ายลึกถึงข้างเลยนะคะ เวลาใส่ก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีเขาจะไม่ปิ้นง่ายค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดมีข้อดีก็ตรงที่ว่าเหมาะสำหรับคนที่มีผ้าน้อย อย่างเช่นตรงเนี้ยตรงนี้นะคะ ที่อ้อยเผื่อไว้แปดนิ้วเนี่ย ถ้ามีผ้าน้อยกว่านี้ก็เผื่อน้อยกว่านี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผ้าเราน้อยชาวกาวมันก็จะโชว์มากกว่านะคะ สำหรับผ้าถุงป้ายเปิดนี้ก็วิธีการตัดก็จะมีสามชิ้นนะคะ ก็คือชิ้นที่หนึ่งก็คือชิ้นนี้ และชิ้นที่สองก็คือชิ้นนี้ และชิ้นหลังก็คือชิ้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ทั้งหมดสามชิ้นนะคะอ่ะ ใครอยากรู้ว่าผ้าถุงตัวนี้ตัดยากง่ายยังไง เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้าค่ะคลิปนี้เราจะมาสู่ขั้นตอนของการวางผ้าถุงนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราสร้างแบบกันค่ะ คลิปนี้ก็จะมาดูวิธีการวางผ้านะคะ ก็จะเป็นผ้าถุงหนึ่งผืนนะคะ อันนี้ลูกค้าคุณลำพึงบอกว่าซื้อมาจากเพจเจ้านางค่ะ ก็สวยนะคะ เป็นแบบเนี้ยก็อ้อยก็ซักซักแล้ว แล้วก็ปรับผ้านุ่มอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าผ้าเนี่ยเวลาเราตัดเนี่ยอ้อยจะซักให้ทุกครั้งค่ะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะผ้ามันไม่ใช่แค่หดน้ำนะ บางทีอ่ะมันไม่หดน้ำแต่มันหดไฟก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเราซักให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะมาวางนะ ลักษณะของผ้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ และแพทเทิร์นของเราก็เป็นแบบนี้นะคะ ที่เราสร้างกันมาไว้นี่โอ้เหลือเยอะแยะเลยอ่ะ เพราะว่า คือไม่ได้สูงมากอะเนาะ ถ้าสูงมากๆแบบสามเจ็ดสามแปดก็จะขึ้นมาถึงนี่ค่ะ นี่จ้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เนี่ยลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกชายอ่ะก็อะไรที่เป็นหนาๆทึบๆอ่ะก็มีเส้นๆอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ชายค่ะ ตัวนี้อ้อยเอาชายสุดเลยเนาะ เอาชายสุดเลยค่ะ นี่นะคะ หรือว่า เราจะเอาแบบนี้มันน้อยไป เอานี่แหละ จะได้เพรียวๆนะคะ เอาสุดเลยค่ะ ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องโชว์พื้นแล้วค่ะ เพราะว่าพื้นเขาเหลือน้อยเนาะ เอาเนี่ยแหละค่ะ สุดสุดเชิงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราวางกันเลยค่ะ พับลงมาค่ะ เป็นสองชิ้นเลยค่ะ ตัดทีเดียวเลยจ้า นี่ อ่ะ อู้พอไหมเนี่ย ตัดลงมาทีละชิ้นก็ได้อ่ะ เดี๋ยวทุกคนงง ตัดชิ้นหลังออกมาก่อนค่ะ ตัดแบบนี้ก็ได้อ่ะ จะได้ไม่งงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวางอย่างนี้ก่อนนะ ชิ้นหลังนะคะ วางค่ะ ทบทบหลังก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ วางทบนะคะ สุดค่ะ อ่า วิธีการวางชิ้นหลังนะคะ ก็วางทบแบบนี้นะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ โดยที่ตรงนี้ผ้ามันเยอะเราก็เผื่อออกไปขึ้นหน่อย เพราะว่าเรากลัวเดี๋ยวเวลาอัดกาวแล้วมันจะไอ้นี่เกินไปก็เอาขึ้นเยอะสักประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ ถ้าผ้าผ้าก็พออย่างเงี้ยเนาะ จ้าขึ้นออกมาเลย เผื่อไปก่อนเลย กลัวว่าเขารีดแล้วจะหด ไฟนะคะ ก็ตัดออกมาจ้า นี่เราได้ชิ้นหลังแล้วนะคะ นี่ก็เผื่อออกมาสักประมาณนิ้วกว่าก่อนก็ได้ค่ะนี่ถ้าผ้ามันนี่นะ แล้วก็ตัดชิ้นหน้านะคะก็วางตัดแบบนี้ค่ะ ใช้แพทเทิร์นในชิ้นหน้านี่ก็ได้เนี่ยวางอย่างนี้เลย วางออกมาตรงนี้ เราเผื่อนิดเดียวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาขยับเอา ตรงเนี้ย นะคะไม่ต้องเผื่อเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราตรงตรงชิ้นที่มันยื่นออกไปด้านด้านในสุดอ่ะเราจะไม่เผื่อตะเข็บเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาขยับเอาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเผื่อเยอะนะคะ นี่จ้ะก็เผื่อน้อยหน่อยนะตรงนี้เผื่อที่มันไม่ถึงนิ้วอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราขยับผ้าเวลากลิ้งนะคะตัดออกมาค่ะ ก็เท่ากับว่านี่เราตัดชิ้นหน้าของชิ้นป้ายนะคะ นี่ก็จะเผื่อน้อยหน่อยอย่างที่บอกอะ ตรงนี้จะเผื่อน้อยหน่อยแต่ถ้าผ้าพอเราก็เผื่อเท่ากันเลยเหมือนชิ้นหลังก็ได้ค่ะแต่ทีนี้เผื่อเราจะได้ที่เหลือจะเผื่อจะได้ป้ายตรงข้างหน้าเยอะที่พับเข้าไป นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะเราได้สองชิ้นแล้วนะมันมีสามชิ้นเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่านี่หรือคือเหลือชิ้น ชิ้นป้ายด้านโชว์นั่นเองเราก็ใช้แพทเทิร์นอันที่ อันที่เป็นอย่างนี้ค่ะเราเปิดออกมาเลยค่ะ เปิดออกมาแล้วเราก็วางนะคะนี่เราก็จะได้ป้ายที่มันเหลือเยอะหน่อยค่ะ นี่นะคะเราก็พับเส้นเส้นเนี้ยค่ะเส้นป้ายเนี่ย นึกภาพออกเนาะ เนี่ยชิ้นเนี้ยมันจะเป็นที่เราตัดเนี่ยตะเข็บเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ค่ะ นี่ เขาจะอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ชิ้นเนี้ยมันจะเปิดได้แล้วทีเนี้ยผ้าที่เหลือนะมันจะเป็นชิ้นที่มันอยู่ข้างในแล้วทีเนี้ยนะคะ อ่าทีนี้เราจะดูว่ามันเหลือเยอะนะนี่ มันเหลือเยอะนะคะเพราะผ้าเขากว้างมากเลยของเจ้านางเนี่ย นี่นะคะ ก็วางไปโอ้โหเหลือเยอะอะ เจ็ดแปดนิ้วอะไรนู่นน่ะ โอ้ยสิบนิ้วซะแล้วมั้งเอาไปไป เอาไปเยอะๆนี่แหละจะได้ไม่เห็นกาวนะคะ ดูที่มันได้เท่าไหร่เนี่ย ได้สิบเอ็ดนิ้วค่ะ สิบเอ็ดนิ้วนะคะ เราก็วัดให้เท่ากันนะ สิบเอ็ดนิ้วค่ะ นี่จ้ะวัดมาเลย สิบเอ็ดนิ้วเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะป้ายเข้าไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวถ้ามันเยอะเกินไปเราก็ตัดมันทิ้งไป เหมือนมันจะเลยเกล็ดแล้วเนี่ยได้นะนี่เยอะผ้าเยอะ นี่ค่ะตัวเขาไม่ใหญ่มากไง นี่ได้แล้วค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เจียนให้มันเป็นแบบเป็นตามขอบของไอ้นี่กันนะคะ เนี่ยเวลาคนตัวเล็กอะ่ะแล้วผ้าถุงมันใหญ่อะ่ะเนี่ยมันจะเหลือตรงนี้เยอะแล้วเวลาเราพับเข้าไปมันจะพับได้ลึกแล้วก็จะจะไม่เห็นกาวอ่ะเพราะว่าบางคนผ้าเจียดอาจจะเหลือแค่สองนิ้วก็มีค่ะสองนิ้วนิ้วหนึ่งก็มีนะค่ะแต่ตัวนี้อย่างที่บอกผ้าเขากว้างแล้วตัวไม่ใหญ่มากก็จะได้ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็สรุปว่าเราตัดออกมาแล้วสามชิ้นนะคะก็นำสามชิ้นเนี่ยไปวางที่กาวแล้วก็ไปอัดค่ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนของการ กลิ้งนะคะเพราะว่าตอนช่วงอัดกาวอ้อยไม่ได้สอนนะเพราะว่าคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัดกาวตามนี้เลยค่ะแล้วก็มากลิ้งค่ะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกลิ้งนะคะ หลังจากที่เราอัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้จ้านี่ก็อัดกาวมาเรียบร้อยนั่นนะคะ เราก็จะมาดูว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นหน้าชิ้นไหนเป็นชิ้นหลังนะคะ อ่าลองดูซิว่าอันไหนที่ว่าชิ้นหลังเราจะเผื่อเยอะกว่าแสดงว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นหลังเนี่ยค่ะเราก็จับเลือกไว้ อันนี้เป็นชิ้นหลังวางไว้ก่อนเรามากลิ้งชิ้นหน้าก่อนนะคะ กลิ้งชิ้นหน้าก่อนนะ เราก็ใช้ pattern ชิ้นหน้าค่ะ ใช้ pattern ชิ้นหน้านะคะ กลิ้งแบอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายๆนะนี่อ้อยรีดชายไว้เลยนะคะ นี่ใครจะรีดทีหลังหรืออะไรก็ได้นะคือเรารู้มันสุดสุดลายเนี่ยค่ะแต่สำหรับอ้อยจะรีดไปเลยค่ะนะคะก็รีดไปเลย แบบนี้นะคะวางแบออกมาค่ะนี่เราก๊อปเต็มแล้วค่ะเราก็วางแบออกไปเพราะอย่างที่รู้ว่าตรงเนี้ยด้านด้านที่มันเป็นแบบที่มันอยู่ด้านในตรงเนี้ยเราไม่ต้องเผื่อตะเข็บเขานะคะแสดงเนี่ยตะเข็บที่เราเผื่อไว้เนี่ยถึงบอกว่ามันเหลือเยอะไง จำได้เนาะที่เวลาเราทบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนที่เราทบอะเราวางคู่ไปอย่างเงี้ยฮะเนี่ยที่มันเหลือตะเข็บหน่อยเดียวอย่างเงี้ยแต่เวลาเราวางอะชิ้นหน้านะคะเราจะวางแบมันออกมาอย่างนี้ค่ะเพื่อให้ง่ายๆนะคะ ก็วางแบออกมาเลยจ้าแล้วก็เอาเส้นเส้นเส้นชายเป็นเกณฑ์ค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้เราตะเข็บเราก็มองดูให้มันเหลือสักนิ้วกว่าก่อนค่ะ นี่นะคะวางให้ได้กึ่งกลางแล้วตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้เราเจียนตามนี้เลยค่ะตามเส้นของ เส้นจริงเลย เราไม่เผื่อนะคะด้านในเพราะมันอยู่ด้านในนะ เพราะเราจะเย็บล็อกอยู่แค่ช่วงนี้เองค่ะตรงนี้จะเป็นด้านที่อยู่ด้านในหมดเลย นี่คือการป้ายลึกแบบแต่สวยค่ะแบบนี้ป้ายแบบนี้ดี ลูกค้าชอบ ตัดกันบ่อยมาก นี่นะคะก็ไปพอแล้วตรงนี้เหลือพอแล้วนะคะแล้วก็วางเข็มหมุดหรือหินอะไรก็ได้ค่ะตามสะดวกเลยนะ ของทุกคนค่ะเอาชายเป็นเกณฑ์นะ นี่จ้าหลังจากนั้นเราก็กลิ้งค่ะ กลิ้งนะคะวาง การกลิ้งก็คือนี่เราหงายมาแล้วก็เอาคาร์บอนที่เป็นอย่างเงี้ยชิ้นเดียววางลงไปค่ะ กลิ้งออกไปนะคะเกล็ดสองอันเนี่ยใช้กลิ้งไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะใช้ทั้งสองอันเลยนะ เนี่ยเกล็ดตรงเนี้ยใช้ไปเลยเนี่ยกลิ้งไปเลยสองอันค่ะไอ้เกล็ดด้านนี้จะอยู่ด้านในอันนี้จะอยู่ด้านนอก นี่นะคะกลิ้งไปนี่อันนี้ก็เส้นฉากเส้นเส้นที่เราจะป้ายเราก็กลิ้งไปด้วยนะคะ กลิ้งไปค่ะกลิ้งเป็นจุดๆก็ได้เดี๋ยวเราขีดตรงถึงกันค่ะ นี่นะคะเส้นชายเราก็กลิ้งเป็นจุดๆไปตรงข้างก็กลิ้งไปด้วยนี่ตรงนี้ก็กลิ้งไปสำหรับชิ้นนี้ อันนี้คือป้ายขวาทับซ้ายนะคะถ้าทุกคนทำดูดีด้วยนะ จะซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ดูกับก็ทำแพทเทิร์นให้ดีค่ะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะเรากลิ้งเส้นเอวเสร็จแล้วนี่นี่กลิ้งเส้นเอวตรงนี้ด้วย แล้วก็กลิ้งเกล็ดตรงนี้ด้วยค่ะสรุปแล้วชิ้นซ้ายจะมีเกล็ดสามเกล็ดค่ะ จะมีเกล็ดที่โชว์อยู่สองเกล็ดและไอ้เกล็ดด้านในเนี่ยมันจะอยู่มันมันจะถูกเก็บให้กระชับดีอะค่ะ นะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ เราตรงนี้ไม่ต้องกลิ้งก็ได้นะตัดเจียนไปได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเราไม่เอาแล้วตรงนี้เพราะว่าเราไม่ให้เผื่อเกิน เกินตะเข็บข้างนั่นเองนะคะตัดเจียนไปตามเส้นจริงเลยค่ะ ตัดเจียนไปตามเส้นจริงเลยค่ะนี่ตามเส้นนี้เลยเพราะว่าเนี่ยชิ้นป้ายของเรา นี่จ้าตามไปนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปโค้งแล้วก็เย็บหนึ่งตีนผีค่ะตรงนี้นะคะ อ่าเมื่อเราได้แล้ว เราก็ติ๊กเส้นกลางไว้หน่อยก็ได้เส้นกลางของกลางเอวนะ หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าโอ้มันมันไม่หดแล้วค่ะเราก็ตัดเจียนให้มันเหลือ สักประมาณครึ่งนิ้วก็พอค่ะเพราะว่าผ้าเขาไม่หดนะ นี่จะได้มองดูไม่เกะกะ นี่ค่ะเราได้แล้วค่ะ ชิ้น ชิ้นป้ายของชิ้นนี้นะคะเวลาคุณลำพึงไปวางก็วิธีนี้นะคะตามนี้เลยนะ จ้าได้แล้วค่ะทีนี้เราจะมาดูชิ้นชิ้นที่เป็นชิ้น ชิ้นขวาป้ายนั่นเองนี่เราก็พับมันเข้าไปค่ะเพราะว่าตรงนี้เราไม่ใช้แล้วเราตัดชิ้นชิ้น ชิ้น ชิ้นป้ายอีกฝั่งไปแล้วเราเพราะฉะนั้นชิ้นนี้เราจะเราจะไอ้นี่ไปนะคะ เราจะไอ้นี่ไปหลังจากนั้นเราก็พับกระดาษมันเข้าไปอย่างนี้ค่ะเราก็วางค่ะ วางนะคะ เราก็ใช้วางอย่างนี้เลยนี่วางแบเหมือนกันค่ะชิ้นหน้านะคะ ก็วางแบไปค่ะตรงนี้เราก็วางอ่ะชายเป็นเกณฑ์ แล้วเผื่อจะเก็บไว้พอประมาณที่เราต้องกะไว้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็วางอ่ะตะเข็บมันนี่ไป เราก็นี่ค่ะ วางไปแบบนี้นะคะนี่จ้ามองดูเกณฑ์ให้พอดีอ่ะนะ เนี่ยตรงนี้เราก็วางเนี่ยวัดจากริมนี้ไปเข้าไปก็ได้ค่ะแล้วก็วางเส้นกลางนะมันจะทำให้แม่นค่ะ จะได้ไม่เฉียงนะ ตรงนี้อ่ะเกือบสิบสอง ตรงนี้เกือบสิบสองอ่ะนี่ตรงนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะนี่เราก็รู้สึกว่าตรงนี้เราไม่เอานะริมน่ะต้องตัดทิ้งไปเลยเพราะมันจะทำให้เวลาเราพับแล้วมันจะหดเราไม่เอานะคะเดี๋ยวตัดทิ้งเลยนะเราก็ตัดเจียนไปค่ะ นี่นะคะวัดออกมาว่าเท่าไหร่ สิบเอ็ดนิ้วค่ะ เราก็ตัดที่สิบเอ็ดนิ้วนะตัดตรงนี้เลยเนี่ยริมของเขาเลย นี่ ก็สุดนี่เลยค่ะ นี่นะคะเราไม่เอานะตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปพับไปแล้วมันจะไปตึงไปล้างค่ะไม่เอานะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าที่สุดขอบลายทอ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปโค้งค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ ตัดทิ้งไปเลย นี่จ้ะก็เท่ากับว่าเราจะเผื่อเยอะหน่อยนะ โอ้ยถ้าสิบเอ็ดนิ้วหนูจะเข้าไปถึงไหนมันเกินอีกมั้งเนี่ย โอ้ยมันเกินเกตอีกหน่อยมันเยอะไปเนาะ โอ้ยเยอะไปไม่เอาตัดทิ้งไปเถอะ เอาให้เหลือสักเก้านะคะเดี๋ยวดูซิว่าจากตรงนี้ถึงเก้าเออเอาเก้าก็พอนะคะ มันเยอะไปค่ะ เออมันเกินเกตไปไม่ให้เกินเกตนะคะไม่ให้เกินเกตนี่นะเดี๋ยวมันจะตึงจะล้างไปไม่เอาไม่เอา ตัดทิ้งไป หรือว่าขยับมานี่ก็ได้อะ อ่ะจบจากตรงนี้นี่ ขยับมาเก้าก็ได้ค่ะนี่อย่างงี้ง่ายๆนะคะ นี่แบบนี้ก็ได้ขยับข้างมา นี่จะแปดนิ้วก็พอนะไม่ควรเกินเนาะไม่ควรเกินเจ็ดเนี่ยค่ะ อืมเยอะไป เยอะไปก็ไม่ดี เดี๋ยวมันจะตึงจะล้างไปนะคะ แปดนิ้วครึ่งก็ได้อะ เดี๋ยวเวลาเราพับไปจริงๆมันจะไอ้นี่อะยังยังจะเสียดายอีกนะ คือถ้าผ้าเยอะนี่คือเสียดายอะที่อยากจะใช้ให้มันหมดอะ นี่นะคะอ่ะแปดนิ้วครึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาตรงโค้งตรงนี้เดี๋ยวมันจะต้องพับเย็บอีกหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยวมันจะได้เหลือประมาณแปดพอดีค่ะ นี่นะคะเราก็ไอ้นี่ไปเราก็วางเนี่ยจากตรงนี้วัดเข้าไปแปดนิ้วครึ่งแปดนิ้วครึ่งค่ะ นี่นะเราก็ตัดทิ้งไปตรงนี้เหลือหน่อยนึงเออก็ใช้กันหมดเนาะ ไม่เป็นไรนิดเดียว อ่า นี่จ้าไป กิ้งเลยทีนี้ตรงนี้รู้สึกว่ามันเยอะไปเราก็เจียมมันทิ้งหน่อยให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะ นี่ค่ะแล้วก็กิ้งจ้าแบเหมือนเดิมกิ้งไปตามเส้นเอวนี่เลยค่ะ กิ้งเส้นนอกนี่นะ กิ้งไปกิ้งไป นี่จ้ากิ้งไปตรงนี้เกล็ดนะคะเราก็กิ้งเกล็ดนะ เรากิ้งเกล็ดที่เราพับครึ่งไว้เนี่ยกิ้งด้านในนะ เนี่ยพูดง่ายๆว่ากิ้งตรงเส้นนี้นี่เองนะคะเดี๋ยวจะกิ้งให้ดูนะเอาวางนี้ก็ได้อะกิ้งเกล็ดตรงนี้ค่ะ นี่ที่เราเกล็ดที่มันอยู่ด้านในตรงนี้นะเนี่ยไม่เอาไม่เอาเส้นตรงนะ แล้วก็กิ้งตรงนี้ล็อกเย็บล็อก คือตรงนี้ไม่ต้องกิ้งนะ กิ้งแต่ด้านไอ้เส้นข้างในนี้ไม่ต้องกิ้งนะเท่ากับว่าตรงนี้มีเกล็ดหนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเย็บ เย็บต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ไม่เอานะ ตรงนี้ไม่กิ้งนะคะ สำหรับชิ้นโชว์นะ ไม่เอานะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นเกล็ดค่ะ เพราะเราย้ายมาเย็บกิ้งนี้แล้ว เพราะเราย้ายมาอยู่ตรงเส้นนี้แล้ว นี่จ้า เป็นแบบนี้ กิ้งมากิ้งมา อ่า พอแล้ว อุ้ย ตรงนี้เรากิ้งยังอ่ะ ยังเกล็ดตรงนี้ยังไม่ได้กิ้งกิ้งด้วย อ่า ได้ชิ้นหน้าแล้วค่ะ ได้ชิ้นหน้าแล้วนะคะ ลักษณะของชิ้นหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้า เป็นแบบนี้ค่ะ อ่า ได้แล้วทีนี้จะมาดูชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็วางทบค่ะ ก็ใช้ pattern ชิ้นหลังนะคะ เมื่อกี้เราใช้ชิ้นหน้านะ อันนี้ pattern ชิ้นหลังค่ะ นี่ค่ะคำว่าทบหลังก็หมายถึงนี่ เอาผ้าทบแล้วก็วาง pattern ค่ะ ไปตามนี้เลย แล้วก็วางสุดชายนะคะ ตรงนี้ปล่อยออกก็ได้ แต่ว่าเราต้องเอาสุดเชิงเนี่ย ที่เรากะรีดไปเนี่ย วาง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  ให้ดี หลังจากนั้นเราก็ นี่ค่ะ วางสันทบให้ดีนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเอวเกินสะโพกเกินไปนะ ต้องให้พอดีเป๊ะเลยค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็ เราก็กิ้งค่ะ ทีนี้เราจะพับคาร์บอนแล้วนะ เพราะว่าเราจะต้องกิ้งได้ทั้งสองฝั่งนะคะ กิ้งไป นี่จ้า เสร็จแล้ว ทีนี้เหลืออะไร เหลือเกล็ด เย็บกิ้งเกล็ดไปอีกสองเกล็ดนี่ตรงนี้ อ่า ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ การกิ้งตัวนี้นะ ก็จะเหลือขั้นตอนเย็บนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนเย็บอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับแพทเทิร์นคุณลำพึงนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวอ้อยก๊อปส่งไปให้นะคะ เวลาอ้อยก๊อปนะ อ้อยจะก๊อปให้แบบนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็ก๊อปเส้นเต็มแบบนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็ก๊อปแล้วก็มีชิ้นหลังให้หนึ่งชิ้น ก็ทำตามนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ก็ที่อ้อยส่งไปให้คือไม่ใช่ตัวนี้นะ อ้อยจะก๊อปแบบว่าให้รู้เลยว่า นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ไป แล้วก็ไปวางชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็วิธีการ ตรงเนี้ยอ้อยจะไม่เผื่อไปให้นะ แล้วแต่ถ้าผ้าเราเหลือมากน้อยก็วางไปเส้นไปแล้วถ้าผ้ามันเหลือเยอะอย่างที่อ้อยสอนวางตัดนั่นแหละค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ก็ค่ะ ก็ขั้นตอนการตัดก็แบบนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งแพทเทิร์นกับอ้อย จะส่งจะส่งผ้ามาตัดเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวก็ได้นะคะ ก็ทักถามมาได้ตาม ไลน์ ไอ ดี นี้เลยค่ะ ก็ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี นี้เลยค่ะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ